ในตรีโกณมิติถ้าเราเอาแคลคูลัสไปทำ diff เช่นสูตร diff sin เรามีวิธีขี้ yes แก้หัวควยเรื่องนี้ยังไงอ่ะหลักควยสำคัญของการ diff ตรีโกณมิติ คือเราแน่นอนเราบอกก่อนตรีโกณมิติมันมี sin cos tan cosec sec cot ใช่ไหมเรายกตัวอย่างอันนึงขึ้นมาให้มึงดูก็คือสูตร diff sin สูตรแม่งบอกว่าถ้ามึง diff ใส่ sin มุมชื่อ u มึงจะได้ผลลัพธ์เรียกว่า cos มุมชื่อ u คูณ diff ตัวแทน u ก็คือเป็น 2 ก้อนนี้ที่มึงกำลังคูณกัน ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรายกตัวอย่าง diff sin x ถ้า u นั้นเป็นเพียงแค่ x ธรรมดาที่สัมประสิทธิ์ข้างหน้าเป็น 1 และก็กำลังเป็น 1 diff sin x มึงก็จะได้ cos cos x อย่างนี้เลย มึงจะคูณตั้ง diff ด้วยเลขตัว x ก็อย่างนี้ก็ได้ แต่ diff x เทียบ x ถ้ามึงเคยเรียนมาในระดับม.ปลายมันเป็น 1 มึงจะแบบมึงจะเขียนไม่เขียนก็ได้ก็ช่างแม่งมัน yes ไป แต่ถ้าเรา up ความยากเป็น diff sin มุม 5x สิ่งที่มึงจะเกิดขึ้นเหมือนเดิมก็คือ diff sin 5x มึงมาเลยครับไอสัตว์ cos มุม 5x แต่เพื่อความเร็วและเห็นภาพมึงจะต้องจับ 5x นี้มาทำการ diff แล้วเขียนผลลัพธ์การ diff คูณด้านข้าง ซึ่งถ้ามึงเคยเรียนม.ปลายมา diff 5x ควายครับ ขี้หมามากครับไอ้เหี้ยได้ 5 แล้วจบมึงคูณข้างๆแค่นี้เลยแล้วจบ มันคือกระบวนการคูณด้วย diff u แต่กูขอเขียนเป็นผลลัพธ์เลย หรือถ้ากูใส่ข้างในที่ซับซ้อนขึ้น เป็น sin วงเล็บพหุนามใหญ่ ๆ กูก็ได้ cos วงเล็บพหุนามใหญ่ ๆ เหมือนเดิม แต่มึงเมื่อเขียน cos วงเล็บพหุนามนี้เสร็จ มึงต้องเอาข้างในเนี้ยมาทำ diff อีกรอบหนึ่งแล้วเอาผลลัพธ์การ diff อันนี้เขียนด้านข้าง ซึ่ง diff x กำลัง3 3x กำลัง2 diff 2x มึงได้บวก 2 เป็นพหุนามใส่วงเล็บแสดงความสัมพันธ์ว่าเออเฮียสัตว์กูคูณกันนะ ถ้ามึงเห็นภาพทั้งหมดตรงนี้ว่าเฮียเอ้ยกูแม่งได้มาแบบนี้นะ มึงว่าข้อเนี้ยถ้ากูตั้งโจทย์ไซน์แบบนี้นะ มึงลองดูว่าตอบอะไร